แบ่ผมนะลุงครับโอเคกูบ้าอะไรนะอัอาดูได้อะไรเนี้ยไม่ใช่เวลาตลกไหมเนี่ยเออคนกาลังเครียดเคียดอยู่เครียดเรื่องอะไรรู้โอ้โหไม่อยาก,ยากจะอธิบายกับใครไม่อยากจะพูดกับใครอาปัญหาบางเรื่องเนี้ยมันก็ามีไว้ให้แก้รู้ คิดอะไรไม่ออกก็ปรึกษากันได้ไม่รู้ว่าผมทําผิดหรือทําถูกบาปหรือบุญผมแยกไม่ออกบุญน่มันก็รู้ตัวยังไงบาปก็รู้ตัวยังไงเป็นยังไงบุญเป็นยังไงบุญเนี่ยตัวปันจานเล็กๆบาปอะบาปตัวใหญ่ไม่ใช่บุญปากจูอะไรเงี้ยบาปประมาณนะประมาณน้ะทำไมอย่าฉีกอะไรมากก่ายผมเครียดจริงๆไม่มีอารมณ์ตลกกับลุงหรอกปรึกษามาก็ไม่รู้ว่ามันผิดหรือถูกบาปหรือว่าบุญก็ไม่รู้นะมีผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะสวยป่ะโอ้ผิวพราวในตายห มาบ่นกับผมว่าผัวเขาไม่สนใจเลยผัวเขาเนี่ยไม่ทาการบ้านเลยอ่ะเป็นปีแล้วไม่มีอะไรกันจะบ้าเหรอคนอะไรไม่มีอะไรกันเป็นปีก็ผัวไม่เียกันได้ยังไงผัวมาทําแต่งงานนไงอ๋อกลับมามืดแล้วก็นอนแล้วเขาก็เหงาไอ้ผู้หญิงผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาเป็นทุกข์ผมก็เลยมอบความสุขให้เขา ไปมอบความสุขให้เขาใช่ไงแล้วผัวเขาอยู่ไหนอ่ะก็ผัวเขาไม่อยู่ไงอ๋ออันนี้การเมร์นะเนี่ยเดียนี่ผมถึงมาปรึกษาไงว่าผมผิดหรือถูกไงสินห้าเราผิดแล้วเนี่ยเขาถูกแต่ผมทําให้เขามีความสุขนี่ผมจัดทุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะเออแล้วจัดทุกวันสามเวลาหลังอาหารจัดให้เขามีความสุขใช่อย่างนี้อาจจะไม่ผิดสินข้อห้าเพราะเราไปสร้างความสุขให้เขาเข้ากับเขามีความสุขแล้วเขาก็ได้บุญนะเออเราเราก็ได้บุญเนาะใช่ใช่ใช่นี่แปดโมงเช้าเรียกไปจัดแล้ว เที่ยงก็เรียกไปจัดอีกแล้ว อ้าห้าโมงเย็ยนก็เรียกไปจัดเฮ้ยสามเวลาเลยเหรอบางวันนะกลางคืนก็โทรมามิ้งไนแล้วย่างนี้ทุกวันยากร่างกายผมอ่อนเพี้ยนนี่ตาผมเหลืองไม่หมดแล้วนะในตัวไม่มีน้าหล่อเลี้ยงแล้วอะเลิฟเวลดิเลิฟเวลโอ้โหเลิฟเวลนี่กินแล้วมันก็ปึงปังก็ไปใหญ่ดิมีไหมละ่ะกันนี่แหละพอเลิฟเวลเนี่ยแหละอืโอ้วจัดทุกวันอย่างเงี้ยเออเออผมไม่บาปนะไ่บาปต่างคนต่างมีความสุขนะเราไม่ได้ไปสร้างความทุกข์ให้เขานะเราก็สุขเขาก็สุขใช่ม่ยังไม่ถึงเสา ยังไงอะเอออ่ะผ่านไปเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขไม่ใช่แต่ผัวเขาก็สนิทกับผมนะเห็นเวลานอนกับผมเขาร้องชื่อผัวเขานะเฮ้ยมันก็ต้องอ๋ออ่ะอ่ะอ่นอนอยอนอยไม่อย่างนี้ไม่ใช่หรอเขาร้องชื่อผัวเขาเฮ้ยเขาร้องไงวะทัวทัวทัวแล้วถั่วถัวทั่วแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมเป็นไงเข้าใจไหมโอ้ตรงนี้ดีเออร้องร้องดังร้องร้องไงวะถัวทั่วถั่วแล้วถั่วทัววทัวแล้ว กุ้ง่วแล้วตัดต้นแบบเอาเฮ้ยมังกี้ไอ้หน่อยออกไปเลยออกไปไม่พอตัดวันนี้ไม่พอตายไม่ตัดแล้ววันนี้ไม่ตัดออกไปเดี๋ยวไปเคี่ยวกับเมียก่อนเ